สวัสดีครับนักศึกษา EP นี้ผมจะ ขออนุญาตพูดถึง องค์ประกอบของกระบวนการการสื่อสาร นะครับ องค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการสื่อสารเนี่ย ภาพรวมของกระบวนการการสื่อสารในองค์การ การสื่อสารในองค์การเนี่ยมัน ไม่ใช่การกระทำแบบ ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วน นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะครับหรือเกิดจากบุคคลเพียง ฝ่ายเดียว นะครับแต่เป็นระบบที่มีความสลับซับซ้อนที่เกิดขึ้น นะครับมันประกอบด้วยหลายส่วน ที่ทำงานประสานกัน การเข้าใจองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ มันจำเป็นสำหรับการ ที่เราจะประเมิน ที่เราจะพัฒนาประสิทธิภาพ ของการสื่อสารภายในหน่วยงานภาครัฐ การวิเคราะห์องค์ประกอบ จะช่วยให้ผู้บริหารเนี่ย สามารถวางแผน กำหนดนโยบาย กำหนดเป้าหมายที่มีความชัดเจน แล้วก็ลดโอกาส การสื่อสารที่มีความผิดพลาด ลดความผิดพลาดของ องค์การได้นะครับองค์ประกอบ การสื่อสารเนี่ย มันมีหลายโมเดล นะครับ แต่โมเดล กรอบพื้นฐานที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางคือ โมเดลการสื่อสารที่ประกอบด้วยผู้ส่งสาร สารหรือ message แล้วก็ช่องทาง channel ผู้รับสาร การตีความ ข้อมูลย้อนกลับ feedback แล้วก็สิ่งรบกวนที่เป็น noise เนี่ย มันเป็นองค์ประกอบเหล่านี้ มันไม่สามารถที่จะ แยกขาดออกจากกันได้นะครับแต่ละส่วนเนี่ยมันมีปฏิสัมพันธ์ กันนะครับ การส่งสารเนี่ย ผู้ส่งสารเนี่ย คือต้นทางของ สาร นะครับผ่านกระบวนการการสื่อสาร communication อาจจะเป็นบุคคล อาจจะเป็นกลุ่ม อาจจะเป็น หน่วยงานต่างๆที่เจตนาที่จะ สื่อข้อมูลความคิดต่างๆคำสั่งในการ บริหารงานองค์การต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในภาครัฐนะครับ ส่วนใหญ่ ในภาครัฐเนี่ยผู้ที่ส่งสาร มักเป็นผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับผู้ปฏิบัติงานในระดับต่างๆที่ ที่มีหน้าที่ในความรับผิดชอบด้านข้อมูลนะครับเช่นผมตัวอย่างเช่น โฆษก เจ้าหน้าที่สารสนเทศ เจ้าหน้าที่แผนกประชาสัมพันธ์ต่างๆอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่ มีหน้าที่ในความรับผิดชอบด้านการส่งสารหรือข้อมูลต่างๆนะครับผู้ส่งสารเนี่ยต้องมีความสามารถในการกำหนดจุดประสงค์ของสาร นะครับรู้จักกลุ่มเป้าหมาย สามารถเลือกรูปแบบ ให้เหมาะกับ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับความสามารถในการใช้ภาษา น้ำเสียง การจัดโครงสร้างต่างๆที่เกิดขึ้นในสารอันนั้น ครับตลอดจนการเลือกช่วงระยะเวลาในการสื่อสาร มันจะส่งผลต่อความสำเร็จของ การสื่อสาร นะครับ สารเนี่ยก็คือ message เนี่ย สารเนี่ยมันคือ เนื้อหาหลักที่ผู้ส่ง ต้องการที่จะถ่ายทอด รูปแบบข้อเท็จจริงต่างๆความคิดเห็น คำสั่ง นโยบายต่างๆอารมณ์ ความรู้สึก ในองค์กรภาครัฐเนี่ย นะครับสารที่ใช้ในการสื่อเนี่ยมักเป็นไปตามระเบียบแบบแผนนะครับในภาครัฐก็จะเป็นเรื่องของหนังสือราชการ นะครับ บันทึกภายในต่างๆการประชุม หรืออาจจะเป็นรายงานต่างๆที่เกิดขึ้นในภาครัฐนะครับความชัดเจนของ ความชัดเจนของสารเนี่ย ถือเป็นหัวใจหลักเลยนะครับ ที่มีความสำคัญ นะครับ ลักษณะของสารหรือเมสเสจเนี่ย มันมีลักษณะของ ความซับซ้อน ความคลุมเครือ มีเนื้อหาที่มีความ ขัดแย้ง หรืออาจจะสอดรับกันนะครับ ถ้าเกิดความขัดแย้งเนี่ย มันจะทำความเข้าใจผิดในการของผู้รับสารก็ได้นะครับ ถ้าเรามีความขัดแย้ง เรารับสารผิดอาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวในการปฏิบัติงาน นะครับสารที่มี เมสเสจที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันจะต้องมีลักษณะของตรงประเด็น นะครับกระชับ เหมาะสมกับระดับผู้รับสารในระบบราชการ นะครับ ในระบบราชการที่เกิดขึ้นเนี่ย สารต่างๆถูกส่งไปในแต่ละระดับนะครับ ในกระบวนการการเกิดขึ้นของ สารหรือเมสเสจ มันจะมีการส่งผ่าน หรือช่องทางการส่งผ่านคือ Channel เนี่ย เราจะส่งผ่าน ของสารเนี่ยไปสู่ผู้รับ นะครับเป็นการแบ่ง ช่องทางทางกายภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็น เอกสาร ไม่ว่าจะเป็น ช่องทางดิจิตอลต่างๆเช่น อีเมล โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับอันนี้คือช่องทาง Channel ที่เราจะต้องส่งสาร นะครับ ในบริบทภาครัฐ ช่องทางที่ ใช้ขึ้นอยู่กับระดับ ความเป็นทางการของสาร นะครับเช่นหนังสือหรือคำสั่ง นะครับ หนังสือหรือคำสั่งที่เกิดขึ้นภายในองค์การนะครับ ส่วนพวก Facebook หรือ LINE เนี่ย อาจใช้เป็นการสื่อสารกับประชาชน นะครับเพื่อสร้างการมีส่วนร่วม ช่องทางที่เลือกใช้ มีความเร็ว นะครับความถูกต้องความน่าเชื่อถือของสารที่เกิดขึ้นนะครับ Facebook หรือ LINE เนี่ยมันเป็นการสื่อสารระหว่าง รัฐกับประชาชน นะครับ การสร้างความมีส่วนร่วม ตรงนี้ก็เป็นช่องทางที่ ใช้แล้วก็มี การส่งผลต่อ ผู้ที่รับสารโดยความรวดเร็วนะครับผู้รับสาร ประเด็นของผู้รับสารเนี่ย คือบุคคล หรือหน่วยงาน นะครับที่มีเป้าหมายของการสื่อสาร มีหน้าที่ในการตีความสารเมสเสจอันนี้ ผู้รับสารในองค์กรภาครัฐอาจจะเป็น พนักงาน เจ้าหน้าที่ หน่วยงานภายใน นะครับหรือแม้กระทั่งประชาชนทั่วไป ในกรณีที่เป็นการสื่อสารในลักษณะภายนอกองค์กร นะครับผู้ส่งสาร มีความเข้าใจ ในลักษณะของผู้รับ นะครับมันสามารถที่จะปรับวิธีการสื่อสารให้มีความเหมาะสมเช่นการใช้ภาษาที่ง่ายต่อความเข้าใจ ครับการจัดลำดับเนื้อหา นะครับการให้ความสำคัญ การใช้ภาพ ใช้แผนภาพในการอธิบายความซับซ้อนที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเรา มีสาร มีผู้รับสาร นะครับแล้วก็การตีความเป็น ลักษณะหนึ่งที่มีความสำคัญ นะครับ การตีความเนี่ยเป็น กระบวนการ ที่ผู้รับสารแปลความหมายของสาร ที่ได้รับเนี่ย มันมีลักษณะของความเกี่ยวข้องกับ ภูมิหลัง ความรู้ ประสบการณ์ ทัศนคติ ในบริบททางวัฒนธรรมของผู้รับสารอันนั้นนะครับ ในองค์กรภาครัฐ มีบุคลากรที่มีความหลากหลายหลายระดับ การตีความ มันเป็นกระบวนการที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดความคลาดเคลื่อน นะครับในองค์กรภาครัฐเนี่ยมีผู้ปฏิบัติงานอยู่หลายระดับ การตีความสื่อสาร ความรู้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ ทำให้การตีความคลาดเคลื่อนได้ นะครับผู้รับสาร อาจจะมีการตีความที่ผิดพลาด มันจะส่งผลให้เกิดความผิดพลาดในการดำเนินงาน การปฏิบัติงานที่ผิดวัตถุประสงค์นะครับการตอบสนองต่อ เจตนาที่มันมีความบิดเบือนของข้อมูล นะครับที่เราจะสื่อไปกับผู้อื่นนะครับอันนี้คือการตีความที่เกิดขึ้นนะครับการตีความก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญของการสื่อสารทางการเมือง นะครับ ต่อมา feedback นะครับคือข้อมูลย้อนกลับ ข้อมูลย้อนกลับเนี่ย มันเป็นการตอบสนองของผู้รับสารกลับไปสู่ผู้ส่ง นะครับ feedback เนี่ยช่วยให้ผู้ส่งเนี่ย สามารถทราบว่าสารที่เราได้ส่งไปเนี่ย ได้รับ หรือผู้ที่รับสารเนี่ยมีความเข้าใจ มีความรู้สึกถูกต้องกับ เหมือนมีความรู้สึกที่เหมือนกับผู้ส่งสาร นะครับ ใน การ feedback หรือข้อมูลย้อนกลับเนี่ย มันเป็นการตีความให้เรารับรู้ ในสิ่งที่ ผู้ปฏิบัติงานเข้าใจ ประชาชนเข้าใจ นะครับ ในการดำเนินงานหรือให้ผู้ปฏิบัติงานปฏิบัติตามแนวทางของ ผู้ที่ส่งสาร นะครับ การจัดให้มีช่องทางสำหรับการรับฟังข้อมูล หรือข้อมูลย้อนกลับต่างๆมันเป็นการช่วยเพิ่มความเข้าใจ ครับลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นใน องค์การครับ การสื่อสาร ที่มันมีประสิทธิภาพได้ก็ต้องมีการสื่อสารที่ เป็นสื่อสารสองทางนะครับช่วยให้เราเพิ่มความเข้าใจเพิ่มความรับรู้ในการปฏิบัติงานนะครับอันนี้คือ feedback หรือข้อมูลย้อนกลับ นะครับ สิ่งรบกวน ที่ผมได้พูดไปคือ noise นะครับสิ่งรบกวนเนี่ยคืออะไร สิ่งรบกวนเนี่ยคือปัจจัยที่ทำให้สารเนี่ยมีความผิดเพี้ยน นะครับ ความผิดเพี้ยน ที่มันไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้ส่งสาร นะครับอันนี้รวมเรียกว่า noise สิ่งที่เกิดขึ้น ปัจจัย น้อยเนี่ย มันทำให้ผู้ที่รับสารเนี่ย ปฏิบัติงาน ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ที่เกิดขึ้น นะครับปัจจัยนี้อาจจะเป็นในทางกายภาพนะครับเช่น สิ่งที่เกิดขึ้นผมสื่อสารกับนักศึกษา เรื่องของ อินเทอร์เน็ต อาจจะมีการ ไม่มีเสถียรภาพของสัญญาณเน็ต นะครับเรื่องของ เสียงรบกวนต่างๆที่เกิดขึ้นในห้องแห่งนี้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับหรืออาจจะเป็นในแนวทางของจิตวิทยา การมีจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นที่เราต้องศึกษาในทางจิตวิทยาเนี่ย เช่น เรามีเรื่องของอคติ นะครับเรามีเรื่องของความเครียด นะครับเรามีเรื่องของความกลัวในอำนาจ สิ่งต่างๆพวกนี้มันจะมารุมเร้า เกิดน้อยในการ ตีความนะครับเรื่องของการ รับสารอย่างผิดเพี้ยน นะครับในหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ย สิ่งรบกวนมันจะเกิดขึ้นในรูปแบบของ ภาษาทางราชการนักศึกษาคงได้เห็นว่านักศึกษาภาษาทางราชการเนี่ย มันมีความเข้าใจในภาษาที่ ใช้ สื่อสารมาด้วยความเข้าใจในภาษาที่เข้าใจยาก นะครับ การหรือการแสดงความคิดเห็นต่างๆการใช้ศัพท์เฉพาะที่เกิดขึ้น ในทางราชการ ศัพท์เฉพาะ การแสดงความคิดเห็นต่างๆหรือ การเมืองที่เกิดขึ้นภายในองค์การนะครับอันนี้คือรวมๆเรียกว่าสิ่งรบกวนหรือน้อยที่เกิดขึ้น นะครับ การเกิดน้อยเนี่ยก็จะมีความสำคัญต่อความเข้าใจสาร นะครับ ในส่วนของ ความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้ องค์ประกอบที่ผมได้ กล่าวมา มันจะมีความเชื่อมโยง ผมจะเรียกว่ามีลักษณะความเป็นพลวัต นะครับ การเปลี่ยนแปลง ในองค์ประกอบหนึ่ง ย่อมส่งผลต่อ องค์ประกอบหนึ่งนะครับเช่น ช่องทางของการสื่อสารเนี่ยมันมีความไม่เหมาะสม ผู้รับสาร อาจไม่ตีความ ได้อย่างถูกต้องนะครับหรือขาด องค์ประกอบใดของการสื่อความหมาย นะครับผู้ส่งสาร อาจจะ มีความรู้สึกมีทัศนคติ ส่งเจตนารมณ์ให้กับผู้รับสารไป ผู้รับสารอาจจะ รับเจตนารมณ์หรือความรู้สึกทัศนคติอันนั้นเนี่ยมันเกิดจากตัวบุคคล นะครับนักศึกษาคงได้เห็นเรื่องของ เวลาเราดูข่าวใน Facebook นะครับเราจะมีความรู้สึกมีทัศนคติ หนึ่งที่ไม่ดีกับข่าวที่มันเกิดขึ้น อันนี้คือลักษณะของจิตวิทยานะครับเรื่องของทัศนคติที่เกิดขึ้น นะครับ ในส่วนของการเกิดขึ้นหรือความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบต่างๆเนี่ย มันส่งผลให้ เกิดประสิทธิภาพ ที่เกิดขึ้นนะครับประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นตรงนี้มันทำให้เรามี การทำความเข้าใจระหว่างองค์ประกอบของการสื่อสาร เชิงองค์การเนี่ย หรือการออกแบบการสื่อสารให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ย ลดน้อยลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความซับซ้อน ที่เกิดขึ้นในภาครัฐนะครับความซับซ้อนในการบังคับบัญชา นะครับ การ สื่อสารไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นของการสื่อสาร ของคนภายในองค์กร การสื่อสารของคนภายในองค์กรเนี่ย มันเป็น จุดหนึ่งที่เกิดขึ้นของยุทธศาสตร์ของการสื่อสารองค์กรภาครัฐนะครับพื้นฐานหนึ่ง ผมมองเรื่องของ ยุทธศาสตร์ที่ เกิดขึ้นนะครับในการสื่อสารองค์กรภาครัฐองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยอาจจะมีความสื่อสารให้กับประชาชน ที่ถูกบิดเบือนไป องค์กรหนึ่งอาจจะสื่อสารโดยใช้ภาษาทางราชการที่ประชาชน เมื่อเขาได้ฟังหรือได้อ่านแล้วเนี่ย มีการตีความหมายที่ผิดเพี้ยนไป ยุทธศาสตร์พวกนี้มีความสำคัญกับการสื่อสารองค์กรภาครัฐ นะครับการศึกษา องค์กรภาครัฐ มันก็จะมีความสัมพันธ์ นะครับตรงนี้นะครับ